เสียงรองเท้าบูตอเหล็กกระทบพื้นปูนในทางเดินยาวของกรมทหารก้องสะท้อนราวกับกลองศึกทุกฝีก้าวของทหารนับสิบที่เดินผ่านเต็มไปด้วยความเร่งรีบและกดดันแต่ท่ามกลางเสียงสับเท้าอันเป็นระเบียบมีร่างเล็กๆของหญิงสาวในชุดเครื่องแบบทหารเต็มยศกำลังเดินสวนทางเธออุ้มแฟ้มเอกสารแน่นในอ้อมแขนใบหน้ามีเหงื่อซึมจากการวิ่งฝ่าความร้อนอบอ้าวในค่ายความตั้งใจเดียวในหัวคือการนำเอกสารสำคัญไปส่งให้ถึงมือผู้บังคับบัญชาตรงเวลา แต่เพียงก้าวเท้าเลี้ยวมุมทางเดินทหารหญิงคนนั้นก็แทบชะงักร่างสูงใหญ่ ในชุดเครื่องแบบเต็มยศกองยศและเครื่องหมายประดับบ่าหนักอึ้งจนแสงไฟสะท้อนวับวาว นายพลสามดาวกำลังย่างก้าวเข้ามาตรงหน้าแววตาของคนรอบข้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวทุกคนรีบถอยหลีกเปิดทางให้เขาเดินผ่านอย่างสง่างามและน่าเกรงขาม เธอพยายามก้าวชิดกำแพงเพื่อให้พื้นที่แต่ดูเหมือนว่านั่นไม่เพียงพอ หลบไปเสียงทุ้มดังแผดเหมือนฟ้าผ่าก่อนที่ฝ่ามือแข็งแรงของนายพลจะผลักเต็มแรงร่างของทหารหญิงเสียหลักเซถลาล้มกระแทกกำแพงจนแฟ้มเอกสารร่วงกระจายเต็มพื้นกระดาษปลิวว่อนกลางโถงทางเดินเธอรีบก้มเก็บด้วยความตกใจและอับอายดวงตาหลายคู่หันมามองแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยสิ่งใดออกมา นายพลปลายตามองลงมาอย่างเหยียดหยามริมฝีปากกระตุกยกขึ้นเล็กน้อยคล้ายรังเกียจการปรากฏตัวของเธอในเส้นทางที่เขากำลังเดินผ่าน รู้ไหมแกไม่มีสิทธิ์ยืนขวางทางฉันเขาเอ่ยเสียงต่ำเย็นเยียบราวกับคำพิพากษา หญิงสาวกัดฟันแน่นความเจ็บแปลบแล่นไปทั่วแขนแต่เธอยังคงยกมือขึ้นทำวันทยหัตถ์ตามระเบียบน้ำเสียงสั่นน้อยๆแต่เด็ดเดี่ยว ขออภัยข้านายพล เขาไม่แม้แต่จะสนใจคำขอโทษนั้นเพียงเดินผ่านไปโดยไม่เหลียวกลับทิ้งให้เธอก้มเก็บเศษกระดาษทีละแผ่นด้วยหัวใจที่ทั้งสั่นไหวและโกรธเกรี้ยว เสียงซุบซิบเบาๆดังขึ้นรอบๆกล้าดียังไงนะเธอถูกผลักต่อหน้านายทหารตั้งกี่คน แต่เธอก็ไม่กล้าโต้กลับอยู่ดี เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึมขมไม่ให้หยดน้ำตาไหลออกมาความอับอายผสมความเจ็บปวดแทบจะทลายกำแพงหัวใจแต่ทว่าลึกๆข้างในกลับมีประกายไฟเล็กๆที่กำลังลุกโชนขึ้นเรื่อยๆเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาดูหมิ่นเธอแต่ครั้งนี้มันแรงเกินไป ขณะเธอรวบรวมกระดาษทั้งหมดกลับคืนสู่แฟ้มแสงไฟจากเพดานก็ส่องกระทบเครื่องหมายบนบ่าเครื่องหมายที่สืบทอดมาจากผู้เป็นพ่อทหารผู้กล้าซึ่งเธอเคารพรักที่สุดผู้ชายที่เธอเคยเชื่อว่าเป็นวีรบุรุษผู้เสียสละแต่ชะตากลับพรากเขาไปตั้งแต่เธอยังเด็ก ในใจเธอสั่นสะท้านเมื่อเงยหน้ามองแผ่นหลังกว้างของนายพลที่กำลังเดินห่างออกไปทีละก้าวเสียงในหัวดังขึ้นชัดเจนราวกับคำสาบาน สักวันเขาจะต้องรู้ว่าฉันเป็นใคร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวของความรักความแค้นและความจริงที่ถูกฝังไว้ในอดีตอันมืดมิดที่กำลังจะเปิดเผยขึ้นทีละน้อย ค่ายทหารพหลโยธินตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางพื้นที่กว้างใหญ่สุดสายตาป้อมยาม และรั้วลวดหนามทอดยาวรายรอบตึกบัญชาการสูงสง่าพร้อมธงชาติที่โบกสะบัดอยู่เบื้องบนบรรยากาศเต็มไปด้วยระเบียบวินัยเสียงนกหวีดและเสียงตะโกนคำสั่งดังลั่นเป็นจังหวะดังก้องตั้งแต่เช้าจรดเย็น ภายในค่ายแห่งนี้มีนายพลสามดาวผู้ทรงอำนาจพลทวิทย์บุรุษสูงวัยราวห้าสิบปลายปลายร่างสูงใหญ่สง่างามแววตาคมกริบราวกับสามารถมองทะลุใจคนได้ ในพริบตาชื่อเสียงของเขาเลื่องลือไปทั่วทั้งกองทัพไม่ใช่เพียงเพราะผลงานในการรบและความสามารถทางยุทธวิธีแต่ยังเพราะความเข้มงวดเย็นชาและความโหดเหี้ยมต่อผู้ใต้บังคับบัญชาเขาเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าท้าทายทุกคนต่างหวาดกลัวและให้ความเคารพอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์อันน่าเกรงขามนั้นเขาซ่อนความลับบางอย่างที่ไม่เคยมีใครได้รู้แม้แต่ผู้ใกล้ชิดที่สุดความลับที่ผูกพันกับอดีตและหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวผู้แบกรับความอับอายเมื่อครู่มีนามว่าร้อยโทอารยาหญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีรูปร่างบอบบางแต่ดวงตาเปล่งประกายมุ่งมั่นเธอเติบโตมาในครอบครัวทหารบิดาของเธอคือพันเอกสมภพนายทหารผู้ซื่อสัตย์ที่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำเมื่อสิบปีก่อนเรื่องราวการจากไปนั้นถูกประกาศว่าเป็นอุบัติเหตุ ในภารกิจแต่หัวใจของอารยากลับไม่เคยเชื่อเช่นนั้นความทรงจำที่ฝังลึกในวัยเด็กยังคงสะท้อนเสียงปืนเสียงระเบิดและน้ำตาของแม่ที่ร้องไห้ไม่หยุด ตั้งแต่นั้นมาอารยาจึงตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าเธอจะต้องก้าวสู่เส้นทางทหารเพื่อพิสูจน์ความจริงและเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของบิดาเธอฝึกหนักกว่าคนอื่นหลายเท่าต้องต่อสู้กับสายตาดูถูกเพียงเพราะเป็นผู้หญิงแต่ด้วยความอดทนและความเฉลียวฉลาดเธอก็สามารถเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นร้อยโทได้ในเวลาไม่นาน อย่างไรก็ตามแม้จะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมรุ่นแต่ในสายตาของผู้บังคับบัญชาหลายคนโดยเฉพาะพลโทวิทย์เธอก็ยังคงถูกมองเป็นตัวเกะกะมากกว่าจะเป็น ทหารที่มีค่า สิ่งที่คนอื่นไม่รู้คือระหว่างเธอกับเขามีสายใยบางอย่างที่เชื่อมโยงไว้ตั้งแต่ในอดีตอารยาเองก็ไม่เข้าใจนักว่าทำไมนายพลถึงแสดงท่าทีเกลียดชังเธออย่างเห็นได้ชัดบางครั้งเป็นสายตาเหยียดหยามบางครั้งเป็นคำพูดกดขี่ที่ทำให้เธอเจ็บลึกในใจราวกับว่าเพียงการมีตัวตนของเธอก็เป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยรู้ คือเธอก็เก็บความสงสัยนี้ไว้มานานเช่นกัน เธอเฝ้ามองเขามาหลายปีในเงามืดตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของกองทัพความสงสัยว่าบุรุษผู้นี้เกี่ยวข้องอะไรกับการตายของบิดายังคงเป็นปริศนาที่หลอกหลอนอยู่ทุกคืน ยามค่ำอารยามักจะนั่งอยู่ในห้องพักทหารหญิงเล็กๆเปิดกล่องไม้ที่เก็บรูปถ่ายครอบครัวไว้ภาพบิดาในชุดเครื่องแบบยืนเคียงข้างเพื่อนทหารหลายคนและในบางภาพเธอเห็นพลทวิทยืนอยู่ในนั้นด้วยสีหน้าแข็งกร้าวเหมือนเช่นปัจจุบันแต่แววตาในอดีตกลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่แตกต่างมันคือร่องรอยของความผูกพันที่ยังไม่มีใครเข้าใจ เธอปิดฝากล่องไม้แน่นแล้วพึมพำเบาๆกับตัวเอง คุณเกลียดฉันทำไมหรือเพราะคุณรู้ว่าฉันเป็นลูกของใคร ในอีกฟากหนึ่งของค่ายพลทวิทย์นั่งอยู่ในห้องทำงานเงียบสงบแสงโคมไฟส่องกระทบแฟ้มเอกสารมากมายเขาจ้องมองภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งอยู่พักใหญ่ภาพของพันเอกสมภพยืนเคียงข้างเขาเมื่อครั้งยังหนุ่มฉากหลังคือสนามรบในอดีตดวงตาของวิสรุตแข็งกระด้างแต่ในความลึกนั้นกลับแฝงความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเคยเห็น เขากำมือแน่นกระซิบกับตัวเองเสียงเบา อารยาถ้าเธอรู้ความจริงเธอจะไม่มีวันให้อภัยฉัน เงามืดของความลับกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทั้งเขาและเธอต่างไม่รู้ว่าโชคชะตากำลังจะบังคับให้ทั้งคู่เผชิญหน้ากับอดีตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เช้าวันถัดมาแสงแดดอุ่นส่องลอดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ของห้องประชุมกองบัญชาการเสียงกระซิบกระซาบเบาๆของนายทหารหลายสิบนายดังสะท้อนก้องไปทั่ว อารยาในชุดเครื่องแบบเต็มยศยืนอยู่แถวหลังสุดมือกำแฟ้มเอกสารแน่นจนข้อนิ้วซีดขาวเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะถูกเรียกเข้าร่วมการประชุมระดับสูงเช่นนี้ ประตูห้องเปิดออกทุกเสียงพลันเงียบลงทันทีพลทวิตก้าวเข้ามาในห้องด้วยท่วงท่าสง่างามแววตาเฉียบขาดกวาดมองไปรอบห้องทุกคนรีบลุกขึ้น ทำความเคารพพร้อมกันความกดดันถาโถมราวกับภูเขาถล่มอารยาก็ทำความเคารพเช่นกันแต่ในอกกลับเต้นแรงผิดจังหวะ วันนี้เราจะเริ่มปฏิบัติภารกิจพิเศษเสียงของวิสรุตดังชัดเจนการตรวจสอบฐานข้อมูลลับและการคุ้มกันเส้นทางยุทธศาสตร์ชายแดน เสียงฮือฮาเล็กน้อยดังขึ้นภายในห้องเพราะนี่ไม่ใช่ภารกิจธรรมดาแต่เป็นภารกิจที่เกี่ยวพันกับความมั่นคงระดับชาติ สิ่งที่ทำให้อารยาถึงกับชะงักคือชื่อของเธอถูกเรียกขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมหลักที่จะต้องเดินทางไปกับคณะตรวจสอบโดยตรงใต้การบังคับบัญชาของพลทวิต หัวใจของเธอหล่นวูบทำไมต้องเป็นฉัน เธอถามตัวเองในใจ หลังประชุมเสร็จนายทหารหลายคนต่างมองเธอด้วยความสงสัยบางคนแอบหัวเราะเยาะดูซิร้อยโทหญิงที่เพิ่งถูกผลักออกจากทางเดินเมื่อวานกลายเป็นผู้ติดตามนายพลแล้ว อารยาพยายามเก็บความรู้สึกเธอเดินไปยังห้องทำงานของผู้บังคับบัญชาเพื่อเตรียมเอกสารระหว่างนั้นพลทวิตเดินสวนออกมาใบหน้าของเขานิ่งสนิทแต่แววตาแข็งกระด้างจ้องเธอราวกับจะเจาะทะลุเข้าไปข้างใน อย่าคิดว่าฉันเลือกเธอเพราะเธอเก่งเขาเอ่ยเสียงเย็นเฉียบเธอแค่ตัวแทนที่ไม่มีความสำคัญอะไรอย่าทำให้ทีมต้องเสียเวลาเข้าใจไหม อารยากัดริมฝีปากแน่นข่มความโกรธที่พุ่งพล่านเธอตอบเพียงสั้นๆข้านายพล สามวันต่อมาขบวนรถทหารแล่นออกจากค่ายตรงสู่เส้นทางชายแดนบรรยากาศภายในรถเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดอารยานั่งเงียบมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นภูเขาและหมู่บ้านเล็กๆที่ทอดตัวอยู่ไกลลับตาเธอได้ยินเสียงทหารชายบางคนพูดคุยกันเบาๆได้ข่าวไหมภารกิจนี้เกี่ยวข้องกับข้อมูลเก่าเมื่อสิบปีก่อน ใช่เรื่องเหตุการณ์ที่มีนายทหารระดับพันเอกเสียชีวิต หัวใจอารยาเต้นแรงคำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในจิตใจเธอรีบก้มหน้าไม่อยากให้ใครเห็นแววตาที่สั่นไหว เมื่อถึงฐานทัพชายแดนทีมตรวจสอบเริ่มทำงานทันทีเอกสารลับจำนวนมากถูกขนออกมาพลทวิต นั่งอยู่หัวโต๊ะอารยามีหน้าที่จัดการแฟ้มเอกสารและสรุปรายงานเธอพยายามทำงานอย่างมีสมาธิแต่ทุกครั้งที่แอบเหลือบตามองนายพลเธอกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล จนกระทั่ง ในแฟ้มหนึ่งที่เธอเปิดพลันสะดุดตากับชื่อคุ้นเคย พันเอกสมภพชื่อบิดาของเธอถูกระบุอยู่ในรายงานลับนี้พร้อมกับรหัสภารกิจเดียวกับที่วิสรุตเคยเข้าร่วมเมื่อสิบปีก่อน มือของเธอสั่นจนแทบถือปากกาไม่อยู่หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาเธอเงยหน้าขึ้นสบตากับนายพลที่กำลังมองตรงมาพอดี แววตานั้นเย็นชาแต่กลับมีร่องรอยสะท้อนบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนคล้ายความลังเลหรือความเจ็บปวด อารยารีบปิดแฟ้มแต่ในใจเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมชื่อพ่อฉันถึงอยู่ในภารกิจเดียวกับเขาเขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไร ตั้งแต่วินาทีนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปภารกิจนี้ไม่ใช่แค่หน้าที่อีกต่อไปแต่เป็นประตูบานแรกสู่ความจริงที่เธอตามหามาตลอดชีวิต และเธอสาบานกับตัวเองว่าไม่ว่าจะต้องเจ็บปวดเพียงใดเธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ เมื่อกลิ่นเน่าเหม็นลอยอวนไปทั่วทั้งซอยและเรื่องราวเริ่มแพร่กระจายออกไปจากบ้านหลังนั้นความกดดันที่ถาโถมเข้าสู่เจ้าของบ้านก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อนบ้านที่เคยยิ้มแย้มและคุยกันตามประสาคนคุ้นเคยกลับเริ่มเปลี่ยนสายตาเป็นความสงสัยและหวาดระแวงหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่ากลิ่นนี้มาจากไหน หรือแม้กระทั่งเจ้าของบ้านกำลังปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่า ในทุกๆเช้าที่เขาเดินออกไปซื้อของหรือทิ้งขยะเขามักจะพบกับการซุบซิบลับหลังสายตาที่มองมาอย่างไม่เป็นมิตรและบางครั้งยังมีคนแอบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปบ้านของเขาไว้ด้วยความรู้สึกอึดอัดเริ่มกัดกินใจเขาเหมือนถูกผลักให้เป็นผู้ต้องสงสัยทั้งที่ยังไม่รู้ต้นตอที่แท้จริงของกลิ่น คืนหนึ่งเขาตัดสินใจออกไปตรวจสอบรอบบ้านอีกครั้งด้วยตัวเองเขาเดินไปตามกำแพงค่อยๆเคาะผนังทีละจุดฟังเสียงสะท้อนอย่างตั้งใจเสียงบางจุดฟังดูทึบและผิดปกติไปจากส่วนอื่นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกเสียวสันหลังว่าเหมือนมีใครกำลังเฝ้ามองอยู่จากความมืดของซอยข้างบ้าน ในเช้าวันถัดมาข่าวลือก็เริ่มบานปลายมีคนในชุมชนแอบบอกต่อกันว่าบ้านนี้อาจจะมีศพซ่อนอยู่ บางคนถึงขั้นเล่าว่าเห็นเงาคนแปลกหน้าเดินเข้าออกบ้านในเวลากลางคืนแม้ว่าเจ้าของบ้านจะยืนยันว่าเขาอาศัยอยู่เพียงลำพังเรื่องเล่าปากต่อปากนี้ยิ่งสร้างความหวาดผวาให้กับทุกคนในละแวกนั้น ท่ามกลางความกดดันเพื่อนบ้านบางคนเริ่มยื่นข้อเสนอให้เขาเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแต่เขายังคงลังเลเพราะกลัวว่าจะสร้างความวุ่นวายโดยไม่จำเป็นอีกทั้งยังมีความรู้สึกแปลกๆที่บอกไม่ได้ว่าถ้าเปิดผนังออกมาเขาอาจเจอกับบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ช่วงเวลากลางคืนที่มืดเงียบเสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นจากภายในผนังบางครั้งเหมือนเสียงเคลื่อนไหวบางครั้งเหมือนเสียงของเหลวหยดลงสู่พื้นความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจเขาอย่างช้าๆราวกับทุกลมหายใจถูกกักขังไว้ในบ้านที่มีกลิ่นอับชื้นและลึกลับ ในขณะเดียวกันครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ติดกันทนไม่ไหวอีกต่อไปพวกเขามีลูกเล็กๆและกังวลว่าสิ่งที่อยู่หลังผนังอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพลูกสาวคนเล็กเริ่มมีอาการไอและเวียนหัวพ่อแม่จึงออกมาประท้วงเสียงดังหน้าบ้านเขาในเช้าวันหนึ่งคุณต้องหาทางแก้ไข เราไม่ทนอีกแล้ว เสียงโวยวายทำให้คนทั้งซอยออกมามุงดูเจ้าของบ้านรู้สึกเหมือนตัวเองถูกต้อนเข้ามุมไม่มีทางหนีเขามองไปรอบๆเห็นสายตาของเพื่อนบ้านที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและความหวาดกลัวเขารู้ดีว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างในตอนนี้สถานการณ์อาจจะบานปลายจนควบคุมไม่ได้ ในที่สุดเขาจึงตัดสินใจหยิบค้อนเก่าๆที่เก็บไว้ในโรงเก็บของขึ้นมามือสั่นเล็กน้อยด้วยความกังวลขณะที่เหงื่อไหลอาบหน้าแม้ ยังไม่ทันลงมือทุบความรู้สึกไม่ปลอดภัยก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเขาได้ยินเสียงคล้ายการกระซิบเบาๆแทรกออกมาจากหลังผนังราวกับว่ามีใครบางคนติดอยู่ในนั้น หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอกความมืดมิดในบ้านยิ่งทำให้ความกดดันทวีคูณทุกก้าวที่เดินเข้าไปใกล้ผนังเสียงลือเสียงกดดันจากเพื่อนบ้านและเสียงลึกลับที่ดังขึ้นผสมปนเปกันกลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลให้เขาจำต้องทำสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ทุบผนังเพื่อตามหาความจริง ค้อนเก่าในมือสั่นระริกขณะที่เจ้าของบ้านสูดลมหายใจลึกพยายามรวบรวมความกล้าก่อนจะเงื้อมันขึ้นแล้วทุบลงบนผนังเสียงปังก้องสะท้อนกังวานไปทั่วห้องฝุ่นปูนปลิวฟุ้งคลุ้งเสียงแตกหักของอิฐและปูนดังขึ้นทีละน้อยๆราวกับเปิดม่านแห่งความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้มาเนิ่นนาน ทุกครั้งที่ค้อนกระแทกลงไปเขารู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นกลิ่นเน่าที่เคยโชยมาจางๆกลับยิ่งแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องมันทะลักออกมาราวกับถูกกักเก็บเอาไว้แล้วตอนนี้ได้โอกาสปลดปล่อยเขารีบเอามือปิดจมูกน้ำตาไหลพรากด้วยความแสบแสบตาและจมูกความรู้สึกคลื่นเหียนพุ่งขึ้นมาทันทีแต่แรงผลักดันจากทั้งเพื่อนบ้านที่จับตามองและเสียงกระซิบลึกลับที่ยังดังก้องอยู่ในหัวทำให้เขาไม่อาจหยุดมือได้ ผนังเริ่มเผยให้เห็นโพรงลึกด้านในมืดสนิทและเย็นชืดกว่าที่คิดไว้เขาส่องไฟฉายเข้าไปภาพแรกที่สะท้อนออกมาทำให้เขาแทบทำไฟชงตกมีกองผ้าเก่าๆปกคลุมสิ่งบางอย่างที่มีรูปร่างประหลาดคล้ายร่างมนุษย์ที่ถูกกดทับอยู่ข้างใน เสียงเพื่อนบ้านที่ยืนมุงอยู่ข้างนอกเริ่มดังขึ้นเห็นอะไรหรือยังข้างในมีอะไรน่าแต่เจ้าของบ้านกลับไม่กล้าตอบความหวาดกลัวจับหัวใจเขาไว้แน่นเขาค่อยๆขยับมือเลื่อนผ้าออกบางส่วนของเนื้อที่แห้งกรังและสีคล้ำปรากฏขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นเน่าที่รุนแรงจนแทบขาดใจ ทันใดนั้นเองเสียงเหมือนครางเบาๆดังขึ้นมาจากโพรงลึกราวกับไม่ใช่แค่ร่างไร้วิญญาณแต่มีบางสิ่ง ยังคงอยู่เขาผงะถอยหลังชนกำแพงด้านหลังดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความสับสนหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เสียงนั้นไม่ใช่แค่จินตนาการแต่เป็นจริงและได้ยินชัดเจน เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองหรือว่ามีใครถูกขังอยู่ในนั้นจริงๆหรือเสียงนั้นเป็นเพียงกลลวงของความหวาดกลัวที่กัดกินสติยิ่งคิดก็ยิ่งงงงวยยิ่งมองเข้าไปในความมืดโพรงนั้นก็เหมือนเห็นเงาตะคุ่มตุ่มเคลื่อนไหวอยู่ เพื่อนบ้านบางคนเริ่มส่งเสียงโวยวายให้เขาหยุดทุบ และโทรเรียกตำรวจทันทีแต่บางคนกลับยุให้เขาทุบต่อเพื่อเปิดเผยความจริงความขัดแย้งภายนอกกลายเป็นเสียงรบกวนที่กดดันมากขึ้นเรื่อยๆจนเขาเริ่มสับสนว่าจะเชื่อใครดี ขณะที่กำลังลังเลเสียงเคาะเบาๆจากด้านในโพรงกลับดังขึ้นอย่างต่อเนื่องตึกตึกตึกราวกับใครบางคนกำลังส่งสัญญาณให้รีบช่วยออกไปเขายกค้อนขึ้นอีกครั้งโดยไม่คิดอะไรทุบซ้ำลงไปอย่างบ้าคลั่งเศษปูนแตกกระเด็นไฟฉายที่ส่องเข้าไปเริ่มเผยให้เห็นโครงกระดูกที่ซ้อนทับกับเศษผ้าและวัตถุแปลกประหลาดบางอย่างเหมือนตุ๊กตาผ้าเก่าๆถูกฝังรวมกัน ความรู้สึกขนลุกแล่นไปทั่วร่างกายเมื่อภาพที่เห็นมันไม่สมเหตุสมผลเลยทั้งร่างที่เหมือนมนุษย์ทั้งเสียงที่ยังคงดังอยู่ทั้งวัตถุที่เหมือนเป็นของเด็กๆราวกับมีใครตั้งใจฝังความลับนี้ไว้ใต้ผนังให้ใครสักคนมาพบเข้าในอนาคต กลิ่นอับเน่าที่ลอยออกมาไม่เพียงแต่ทำให้คนข้างนอกถอยห่างแต่ยังทำให้บางคนเริ่มเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงคดีฆาตกรรมธรรมดาหากแต่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับที่ไม่อาจอธิบายได้บางคนเริ่มพึมพำบทสวดบางคนรีบวิ่งหนีออกไปจากซอยทิ้งให้เจ้าของบ้านยืนตัวแข็งอยู่หน้าผนังที่เปิดเผยความจริงเพียงบางส่วน เขารู้สึกได้ว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้หยุดเพียงแค่สิ่งที่เจอในวันนี้ หากแต่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นและทุกก้าวต่อไปจะนำพาเขาเข้าสู่ความมืดลึกลับที่ลึก และอันตรายกว่าที่คาดคิดไว้ เสียงไซเรนรถตำรวจดังแว่วมาแต่ไกลก่อนจะจอดสนิทหน้าบ้านที่กลายเป็นจุดรวมสายตาของทั้งซอยเจ้าของบ้านยังคงยืนหน้าซีดมือสั่นไม่หยุดเหงื่อไหลท่วมแม้อากาศจะเย็นเยือกตำรวจสามสี่นายรีบเข้ามาพร้อมไฟฉายและอุปกรณ์พวกเขามองหน้ากันด้วยความสงสัยเมื่อได้กลิ่นเน่าแรงฉุนจนแทบขาดใจ เกิดอะไรขึ้นที่นี่นายตำรวจวัยกลางคนถามเสียงเข้มแต่เจ้าของบ้านกลับพูดไม่ออกริมฝีปากแห้งผากเขาเพียงแค่ยกมือชี้ไปยังผนังที่ถูกทุบพังครึ่งหนึ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่ส่องไฟเข้าไปทุกสายตาต่างแข็งค้างสิ่งที่เห็นคือโครงกระดูกบางส่วนที่โผล่ออกมาผ้าขี้ริ้วเปื้อนคราบดำและตุ๊กตาผ้าเก่าที่ถูกฝังรวมกันอย่างชวนให้ขนหัวลุกแต่สิ่งที่สร้างความกดดันที่สุดไม่ใช่เพียงภาพเหล่านี้ หากแต่เป็นเสียงเคาะเบาๆที่ยังดังสะท้อนออกมาจากด้านในตึกตึกตึก ตำรวจสองนายสบตากันก่อนจะตะโกนบอกให้ทุกคนถอยห่างอย่าเพิ่งแตะต้องอะไรทั้งนั้นนี่อาจเป็นหลักฐานสำคัญแต่เพื่อนบ้านหลายคนที่ยืนดูอยู่กลับเริ่มกระซิบกระซาบเสียงยังอยู่เหมือนใครยังมีชีวิตอยู่ข้างใน ข่าวลือแพร่ไปอย่างรวดเร็วบางคนโทรศัพท์บอกญาติพี่น้องบางคนไลฟ์สดเหตุการณ์ตรงหน้าเสียงซุบซิบทับซ้อนกันไปหมดบางคนเชื่อว่าเป็นเหยื่อที่ถูกขังยังไม่ตายขณะที่บางคนกลับบอกว่าเป็นวิญญาณของคนที่ถูกฆ่าที่กำลังส่งสัญญาณเตือน เจ้าของบ้านยิ่งฟังยิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาเขาไม่รู้ว่าตัวเองควรเชื่อสิ่งใดขณะเดียวกันสายตาของตำรวจบางนายก็หันมามองเขาอย่างไม่ไว้วางใจคุณบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้มาได้ไม่นานแล้วเพิ่งได้กลิ่นแปลกๆใช่ไหม คำถามนั้นฟังดูเหมือนธรรมดาแต่แฝงด้วยน้ำเสียงกดดันคล้ายกำลังซักไซ้ หัวใจเขาเต้นรัวเขาพยักหน้าเร็วเกินไปจนดูไม่เป็นธรรมชาติภายในใจเริ่มหวาดหวั่นว่าอีกไม่นานความสงสัยทั้งหมดอาจพุ่งตรงมาที่ตนเองทั้งที่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย ทันใดนั้นเองเสียงเคาะในผนังกลับดังแรงขึ้นกว่าเดิมตึกฝึกฝึกเหมือนมีใครทุบกำแพงตอกกลับจากด้านในตำรวจรีบกั้นพื้นที่ทันทีสั่งให้ทุกคนถอยออกไปและเริ่มใช้เครื่องมือเจาะผนังอย่างระมัดระวัง ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดบรรยากาศรอบบ้านถูกปกคลุมด้วยความมืดหนาแน่นลมพัดแรงจนใบไม้เสียดสีกันดังสบสากราวกับธรรมชาติก็กำลังต่อต้านไม่อยากให้ใครรับรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ เมื่อผนังถูกเปิดกว้างขึ้นเศษปูนร่วงลงมาพร้อมกลิ่นที่รุนแรงจนตำรวจบางนายต้องยกเสื้อขึ้นปิดจมูกภายในโพรงนั้นไม่ได้มีเพียงโครงกระดูกหนึ่งชุดแต่กลับมีมากกว่านั้นหลายชิ้นกระจัดกระจายปะปนกันอย่างเละเทะบางชิ้นเล็กจนน่าสงสัยว่าเป็นกระดูกของเด็กเล็กหรือทารก เสียงร้องอุทานของชาวบ้านดังระงมแต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือเสียงเคาะกลับหายไปในทันทีเหมือนทุกอย่างเงียบงันราวกับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตำรวจจดบันทึกและเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าบ้านหลังนี้อาจเคยเป็นสถานที่เกิดอาชญากรรมร้ายแรงหรืออาจเกี่ยวข้องกับการสังเวยบางอย่างหลักฐานที่พบชี้ไปได้หลายทางแต่ยังไม่อาจอธิบายเสียงประหลาดที่ทุกคนได้ยินเมื่อครู่ เพื่อนบ้านบางคนเริ่มหันไปซุบซิบถึงเจ้าของบ้านคนใหม่ หรือว่าเขาจะรู้มากกว่าที่บอกทำไมถึงเพิ่งทุบผนังเอาตอนนี้คำพูดเหล่านี้กลายเป็นหนามแหลมที่แทงใจเขาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งนานความสงสัยก็ยิ่งทับถมเขารู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา ทั้งจากสายตาของตำรวจเพื่อนบ้านและแม้แต่เงามืดในบ้านหลังนี้ที่ดูราวกับมีชีวิต เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าการทุบผนังครั้งนี้เป็นการเปิดเผยความจริง หรือเป็นการเรียกสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกให้ตื่นขึ้นกันแน่ สายลมยามค่ำพัดแรงจนหน้าต่างบ้านเก่ากระแทกดังปัง ซ้ำๆราวกับเสียงสะท้อนเตือนลางร้ายขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่นิติเวชถูกเรียกตัวมาที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแสงไฟจากหลอดนีออนที่ตำรวจนำมาติดตั้งส่องกระจายไปทั่วบริเวณทำให้บ้านทั้งหลังถูกเปิดเผยราวกับโรงละครแห่งความลับที่ใครบางคนพยายามซ่อนเร้น เจ้าของบ้านยืนเกาะรั้วมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อเขาไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมองผนังที่ถูกเจาะจนเผยโพรงลึกเพราะภาพโครงกระดูกที่ซ้อนทับกันหลายชั้นยังติดตามไม่หายยิ่งไปกว่านั้นความเงียบที่ตามมาหลังจากเสียงเคาะหายไปกลับทำให้บรรยากาศยิ่งน่าหวาดหวั่นยิ่งกว่าเดิม นี่มันไม่ใช่ศพเดียวแน่ๆตำรวจคนหนึ่งพึมพำ ขณะยกกล้องถ่ายภาพกระดูกเหล่านั้น บางชิ้นเล็กมากเหมือนเป็นของเด็กเล็กคำพูดนี้ทำให้ทุกคนรอบๆถึงกับตัวสั่นบางคนยกมือไหว้พึมพำสวดมนต์บางคนหันหลังรีบเดินออกไปจากพื้นที่ไม่กล้าอยู่ต่อ เพื่อนบ้านหลายคนหันมามองเจ้าของบ้านด้วยสายตาแปลกประหลาดบ้างสงสัยบ้างหวาดกลัวจนเขาเริ่มรู้สึกเหมือนตกเป็นจำเลยโดยไม่ได้ตั้งใจเสียงซุบซิบดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำไมต้องมาเจอในยุคเขาซื้อบ้าน หรือจริงๆแล้วเขาเป็นคนรู้ความลับนี้ตั้งแต่แรก บางทีอาจไม่ใช่แค่เรื่องฆาตกรรมแต่เป็นของไสยศาสตร์ก็ได้ คำพูดเหล่านี้เหมือนหอกที่ทิ่มแทงเข้าไปในใจเขาอยากจะตะโกนปฏิเสธแต่เสียงกลับติดคอเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบกล่องเสียงไว้ ทันใดนั้นไฟส่องสว่างที่ตำรวจนำมาติดตั้งกระพริบวูบวาบก่อนจะดับวูบลงทั้งย่านเหลือเพียงความมืดสนิทปกคลุมทุกสิ่งทุกคนเงียบกริบราวกับถูกแช่แข็งไว้ในเวลาเจ้าของบ้านหายใจถี่ และรู้สึกถึงความเย็นวาบแล่นขึ้นมาตามสันหลัง และในความมืดนั้นเองเสียงเคาะกลับมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่ผนังแต่ดังมาจากหลายทิศทางตึกตึกตึก เสียงนั้นก้องสะท้อนไปรอบๆราวกับผนังทั้งหลังมีชีวิตทุกคนในที่นั้นถึงกับแตกตื่นกรีดร้องบ้างก็ล้มลงกับพื้นด้วยความตกใจ เมื่อไฟกลับมาติดอีกครั้งตำรวจที่ยืนเฝ้าหน้าผนังถึงกับถอยหลังอย่างตกใจเพราะเห็นร่องรอยเหมือนมือเปื้อนคราบดำๆลากยาวออกมาจากโพรงเหมือนใครบางคนพยายามดันตัวออกมาแต่กลับหายไปทันทีที่ทุกคนมองตรงนั้น ความกดดันพุ่งขึ้นถึงขีดสุดตำรวจเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเจ้าของบ้าน อาจปกปิดอะไรบางอย่างไว้พวกเขาเรียกเขามาสอบสวนทันที คุณแน่ใจนะว่าซื้อบ้านมาโดยไม่รู้เรื่องพวกนี้ แล้วทำไมถึงเลือกทุบผนังตรงนี้ทั้งที่บ้านทั้งหลังยังมีอีกหลายจุด คำถามแต่ละข้อเหมือนมีดที่กรีดเข้าไปในความคิดเขาพยายามอธิบายว่าเพราะกลิ่น ที่โชยออกมาจากผนังด้านนี้เท่านั้นแต่ไม่มีใครดูเชื่อเต็มร้อยดวงตาของเจ้าหน้าที่และชาวบ้านสะท้อนความหวาดระแวงอย่างชัดเจน ขณะที่สถานการณ์เริ่มตึงเครียดถึงขีดสุดเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากโพรงมันไม่ใช่เสียงเคาะแต่เป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไรแต่ทุกคนกลับได้ยินพร้อมกันบางคนยืนยันว่ามันเหมือนเสียงเด็กบางคนกลับบอกว่าเป็นเสียงผู้หญิงร่ำไห้ เจ้าของบ้านทรุดตัวลงนั่งกับพื้นมือกุมหูแต่เสียงนั้นกลับยังแทรกเข้ามาในหัวชัดเจนเขารู้สึกเหมือนเสียงกำลังเรียกชื่อเขาเรียกซ้ำๆไม่หยุด หัวใจของเขาเต้นรัวเร็วเกินจะควบคุมร่างกายสั่นสะท้านด้วยความกลัวผสมกับความรู้สึกผิดที่ไม่รู้สาเหตุเขารู้ในวินาทีนั้นว่าสิ่งที่ถูกปลุกขึ้นมาจากผนังไม่ได้ต้องการแค่การค้นพบแต่มันกำลังเรียกร้องบางสิ่ง จากตัวเขาโดยตรง ความตึงเครียดพุ่งขึ้นจนแทบระเบิดทุกคนในที่นั้นรับรู้ได้ว่าสิ่งที่กำลังเผชิญไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดาแต่เป็นการเปิดประตูสู่เงามืดที่ไม่มีใครควรจะก้าวล้ำและทันทีที่เสียงกระซิบเงียบลงไฟในบ้านก็ดับอีกครั้งทิ้งไว้เพียงความมืดมิดและความหวาดกลัวที่กำลังปะทุสู่จุดแตกหัก ความมืดที่ปกคลุมบ้านทั้งหลังเหมือนม่านหนาทึบที่กลืนกินทุกแสงสว่างเสียงหายใจแรงๆของผู้คนผสมกับเสียงกรีดร้องที่หลุดออกมาประปรายทุกคนต่างยืนเกรงรอให้ไฟกลับมาแต่ครั้งนี้ไฟไม่ยอมติดอีกเหมือนที่ผ่านมาความเงียบเข้ามาแทนที่จนได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจเต้นของตัวเอง ทันใดนั้นตึกตึกตึกเสียงเคาะดังสนั่นจากทุกทิศทางคราวนี้ไม่ใช่แค่ผนังแต่พื้นใต้บันไดและแม้แต่เพดานก็มีเสียงทุบดังตอบรับรัวราวกับสิ่งที่ถูกฝังมานานกำลังดิ้นรนจะออกมาให้ได้ เจ้าของบ้านลุกพรวดขึ้นมาดวงตาเบิกกว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาตะโกนออกมาเสียงสั่นพอแล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีกแต่เสียงกระซิบกลับดังชัดขึ้นราวกับโอบรัดรอบหูปล่อยเราออกไปเจ้าของคนใหม่เจ้าเป็นหนี้ ตำรวจที่ยืนอยู่ข้างๆพยายามใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในโพรงลึก และนั่นเองที่ทุกคนเห็นเงาร่างสีดำกำลังกระดิกเคลื่อนไหวอยู่ภายในร่างนั้นไม่มีเค้าโครงชัดเจนแต่กลับมีตาสองข้างที่ส่องแสงแดงวาบมองตรงออกมาอย่างจ้องเขม็ง เพื่อนบ้านบางคนถึงกับล้มทั้งยืนร้องไห้ปากสั่นตำรวจสองนายรีบชักปืนขึ้นมา แต่เหมือนทุกอย่างไม่มีประโยชน์เพราะเงานั้นคืบคลานออกมาช้าๆจากโพรงเหมือนหมอกสีดำที่ไหลรินไปทั่วบ้านกลิ่นเหม็นเน่าแผ่กระจายรุนแรงจนทุกคนแทบหายใจไม่ออก เจ้าของบ้านถูกแรงบางอย่างผลักจนล้มลงกับพื้นเขามองเห็นภาพซ้อนแทรกเข้ามาในหัวอย่างไม่ตั้งใจภาพของครอบครัวเก่าแก่ที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านนี้เสียงกรีดร้องของหญิงสาวเสียงเด็กเล็กที่ร้องไห้และเสียงผู้ชายหัวเราะต่ำอย่างเย็นชาก่อนที่ภาพทั้งหมด จะดับวูบลงทิ้งไว้เพียงเสียงคำรามแผ่วๆในหัวเขาเจ้าต้องแทนที่พวกเรา เขาสะบัดหัวแรงๆพยายามปฏิเสธชะตากรรมนี้ตะโกนออกมาสุดเสียงฉันไม่ใช่คนที่ทำฉันไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้แต่เงามืดกลับโถมเข้าใส่เขาราวกับเลือกเป้าหมายไว้แล้ว ตำรวจเปิดฉากยิงเสียงปืนดังสนั่นหลายครั้งแต่กระสุนทะลุผ่านเงามืดไปโดยไม่ก่อให้เกิดผลใดทุกคนถอยกรูดเสียงร้องโวยวายดังขึ้นทั่วทั้งบ้านบางคนวิ่งหนีออกไปนอกประตูแต่หลายคนยังคงยืนค้างด้วยความตกตะลึง เจ้าของบ้านรวบรวมเรี่ยวแรงสุดท้ายคว้าค้อนที่เคยใช้ทุบผนังขึ้นมาฟาดใส่ ผนังด้านข้างเต็มแรงผนังแตกออกเป็นโพรงกว้างขึ้นอีกทันทีและในจังหวะเดียวกันเงามืดนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูงสะท้อนก้องไปทั่วทั้งบ้านราวกับกำลังถูกฉีกกระชากด้วยแสงจากโพรงที่เปิดกว้าง ทันใดนั้นเปลวไฟเล็กๆลุกวาบออกมาจากรอยแตก ในผนังเผาผลาญเศษผ้าเก่าและโครงกระดูกที่ซ้อนอยู่เสียงกรีดร้องยิ่งดังขึ้นก่อนจะค่อยๆแผ่วเบาลงเหมือนถูกกลืนหายไปกับไฟ เจ้าของบ้านหอบหายใจแรงนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นในขณะที่แสงไฟฉุกเฉิน จากตำรวจกลับมาดว่างอีกครั้งเงามืดหายไปแล้ว เหลือเพียงควันบางๆลอยเอื่อยๆและเศษซากกระดูกที่ค่อยๆกลายเป็นเถ้าดำ ทุกคนในที่นั้นเงียบสนิทสายตาทุกคู่จับจ้องที่เขาเพียงคนเดียวตำรวจบางคนรีบวิทยุเรียกรถกู้ภัยและทีมสอบสวนเพิ่มเติมแต่บรรยากาศรอบๆยังตึงเครียดและเย็นเยือกราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพิ่งเป็นเพียงการสิ้นสุดฉากหนึ่งและอาจไม่ใช่จุดจบที่แท้จริง เจ้าของบ้านลุกขึ้นอย่างยากลำบากดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ก็รู้ในใจว่าตัวเองเพิ่งเอาชีวิตรอดจากบางสิ่ง ที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่ามีจริงเขามองไปรอบๆบ้านที่ตอนนี้เต็มไปด้วยซากพังทลายก่อนจะพึมพำกับตัวเองเบาๆว่า บ้านหลังนี้ไม่เคยเป็นของใครเลยตั้งแต่แรก หลังจากการสืบสวนอย่างเข้มข้นยาวนานหลายสัปดาห์คดีที่เคยเป็นเพียงกลิ่นเหม็นปริศนาได้กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญที่ทั้งหมู่บ้านไม่มีวันลืมศพที่ถูกซ่อนอยู่หลังผนังบ้านหลังเก่าไม่เพียงแต่เปิดเผยความจริงของการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของชายหนุ่มในอดีตแต่ยังทำให้สังคมตระหนักถึงความซับซ้อนของความลับที่ถูกปิดบังซึ่งสามารถถูกเก็บงำอยู่ภายในบ้านที่ดูเงียบสงบที่สุดก็ได้ บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงที่พักอาศัยของครอบครัวธรรมดาธรรมดากลายเป็นสถานที่ต้องสาปในสายตาของผู้คนทุกครั้งที่ใครสักคนขับรถผ่านหน้าบ้านต่างอดไม่ได้ที่จะเหลียวมองราวกับบ้านหลังนั้นยังคงบรรจุเสียงกระซิบแห่งอดีตเอาไว้ภาพของเจ้าของบ้านที่ต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายว่าใต้เพดานและหลังผนังที่เขาเคยอาศัยอยู่อย่างสงบสุขกลับมีร่างไร้วิญญาณนอนนิ่งอยู่หลายปีสร้างบาดแผลทางจิตใจที่ยากจะลบเลือน สำหรับเจ้าของบ้านค่ำคืนหลังการเปิดเผยความจริงเต็มไปด้วยความสับสนและฝันร้ายเขาสารภาพว่าเพียงแค่ได้กลิ่นอับชื้นก็ทำให้นึกย้อนไปถึงวันนั้นวันที่ผนังถูกทุบแตกและความจริงถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกสายตาแม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฆาตกรรมแต่ความรู้สึกผิดที่ไม่ได้เอะใจตั้งแต่แรกหรือไม่ได้ตั้งคำถามกับร่องรอยประหลาดประหลาดภายในบ้านกลายเป็นตราบาปที่ฝังลึก หมู่บ้านที่เคยสงบสุขต้องเปลี่ยนไปชั่วข้ามคืนเพื่อนบ้านบางคนรู้สึกหวาดระแวงไม่กล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลยขณะที่บางคนใช้มันเป็นเรื่องเล่าเวลาพบปะสังสรรค์ราวกับตำนานท้องถิ่นที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นแต่ไม่ว่าใครจะมองในมุมไหนทุกคนต่างเห็นพ้องกันว่าคดีนี้คือการเตือนใจอย่างแรงกล้าว่าสิ่งที่ตาเราไม่เห็นไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริง ในเชิงการสืบสวนคดีนี้ได้ทิ้งบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจและนักนิติวิทยาศาสตร์การตรวจสอบกลิ่นการสังเกตสิ่งผิดปกติภายในบ้านแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่การคลี่คลายคดีใหญ่ได้ความอดทนและความละเอียดรอบคอบคือสิ่งที่ทำให้ความจริงถูกเปิดเผยในที่สุดแต่เหนือสิ่งอื่นใดผลสะเทือนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรู้สึกของชุมชน ที่ได้เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตร่วมกันต้องมีความใส่ใจต่อกันมากขึ้นหลายครอบครัวเริ่มกลับมามีบทสนทนาเกี่ยวกับความปลอดภัยในบ้านมีการตรวจสอบบ้านเรือนเก่าๆอย่างจริงจังมากขึ้นและที่สำคัญคือผู้คนไม่เพิกเฉยต่อสัญญาณแปลกประหลาดรอบตัวเหมือนที่เคย คดีศพหลังผนังนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องสยองขวัญที่ถูกพูดถึงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ว่าบางครั้งความลับอันดำมืดก็สามารถถูกซุกซ่อนอยู่ใกล้เรากว่าที่คิดและกว่าจะถูกเปิดเผยมันอาจสายเกินไปสำหรับบางชีวิต ท้ายที่สุดผู้คนในหมู่บ้านอาจยังคงเดินผ่านบ้านหลังนั้นด้วยความรู้สึกหวิวในใจแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาลคือสายตาและหัวใจของทุกคนที่ได้เรียนรู้ว่าความจริงแม้จะน่าหวาดกลัวเพียงใดก็มีพลังมากพอที่จะเปิดโปงสิ่งที่ซ่อนอยู่และทำให้เราไม่ลืมว่าการตั้งคำถามกับสิ่งผิดปกติรอบตัวคือกุญแจสำคัญที่จะป้องกันโศกนาฏกรรมซ้ำรอย นี่คือบทสรุปและข้อคิดส่งท้ายของคดี กลิ่นเหม็นปริศนา ที่กลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวอาชญากรรมที่ทั้งชวนสยองและชวนให้ครุ่นคิดไปพร้อมกัน